สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นงาน Fandub นะครับ เป็นงาน Fandub ของอาเจ้คนที่วาดผมนี่แหละ แล้วก็ใช่เขาสร้างผมขึ้นมาทั้งตัวนี่แหละ <laughs> มีแค่นี้แหละครับ ฝากติดตามงานอาเจ้ด้วย เจอกันใหม่ท้ายคลิป ไปรับชมกันเลย
ตอนที่ 1 ณโซเชียลแพลตฟอร์มแห่งรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่เลย ในอีกด้านหนึ่ง แม่งเอ้ย เมื่อไหร่มนุษยชาติจะสูญพันธุ์สักทีวะหืม ไง ไง เยี่ยม ตอนต่อไป ตอนที่ 2 ตอนนี้รู้สึกอยากอยู่ต่อแล้วล่ะ ขอบใจมาก ดีใจที่ได้ช่วยนะ โอเค ต่อ ตอนต่อไป ตอนที่ 3 ไม่ลองแต่งหน้าแต่งตัวดูล่ะ คนจะได้ชอบมากขึ้น เช่นแบบนั้น แบบนี้ แบบโน้น <sighs> งั้น พอบอกเหตุผลสักข้อ ที่ฉันต้องเสียเวลาชีวิต เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพื่อทำให้คนที่เราเจอหน้ากันไม่ถึง 5 นาที ประทับใจได้ไหม หา โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าเจ๊แกยังจะวาดต่อแล้วนะ
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าถูกอะไร ถูกใจเหรอ ถูกใจก็คอมเมนต์ครับ ผมขอคอมเมนต์ มันเป็นกำลังใจผมได้ ติคำติชม อันนี้คือสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ฝากติดตามงานของอาเจ้ด้วยนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะ ซึ่งอาเจ้ไม่ค่อยว่างจะทำแล้วนะ แต่ก็ ลองไปอ่านดูครับ ผมว่าสนุกนะ หลายๆเรื่อง รีวิวหนัง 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 17 หน้า <laughs> เขียนไปได้ยังไง รีวิวหนังหรือเล่าหนังทั้งเรื่อง ก็ฝากติดตามและ support ผมด้วยนะครับ มี live stream ใน Twitch นะครับ แล้วก็อันนี้ประชาสัมพันธ์งานส่วนตัว ผม รับจ้างเป็นเพื่อนคุยได้นะครับ ก็แค่ bit มาใน Twitch 1,000 bit ผมจะรับ bit ใน Twitch 1,000 bit ผมจะรับเป็น คนคุย เพื่อนคุยให้ 1 วันนะครับ ก็ทำทุกอย่างเลย เป็นได้หมดครับ น้องชายพี่ชาย เป็นเพื่อน เป็นแฟน ครับ ผมรู้สึกว่า มันจะกลายเป็นอาชีพที่น่าสนใจได้สำหรับคนที่ คนเหงาแบบผมแล้วนะ <laughs> ฝากติดตามด้วยครับ ฝาก support ด้วยนะครับ donate ก็ มี donate ใน Twitch แล้วครับ ตอนนี้ยังไม่มีที่อื่น YouTube ยังหาสร้างรายได้ไม่ได้ แล้วเจอกันใหม่ครับ until next time.